ช่วงต้นปีที่ผ่านมา กระแสไม้ใบไผ่แรงมากค่ะ จัดเป็นไม้ rare item ทุกตัวตั้งแต่หลวงพ่อคูณ อุสามณี กระบี่ในร้อย หนวดมังกร เล็บมังกร หางหงส์ และอีกหลายต้นที่ยังไม่ได้กล่าวถึงค่ะ rare item ในที่นี้คือได้แต่ rare ค่ะ เพราะว่าราคาแพงมากซื้อไม่ไหว สำหรับบอนสีต้นนี้น้องนุชเจ้าเก่าของเราค่ะ ก็ส่งมาให้ดู น้องซื้อมาในนามกระบี่ในร้อย แต่น้องบอกว่ากระบี่ในร้อยต้นนี้ใบเขาแปลกๆ น้องก็ไปเปิดตำราดูค่ะ แล้วก็ด้วยความสงสัยจึงส่งมาให้เราดู ลักษณะใบของน้องคือ ยาวเรียวงอนเหมือนหางค่ะ ซึ่งบอนลักษณะอย่างนี้ก็มีหางหงส์ค่ะ ต้นนี้ไม่ใช่กระบี่ในร้อยนะคะ เป็นบอนสีหางหงส์ค่ะ ถ้าเป็นกระบี่ในร้อยใบจะตรงเหมือนกระบี่ค่ะ ไม่อ่อนช้อยเหมือนหางหงส์ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีหางหงส์ค่ะ